ในหมู่บ้านเล็กๆ ความหวาดกลัวปกคลุม ผีร้ายอาละวาด ผู้คนสิ้นหวังไร้ที่พึ่ง จนกระทั่ง แสงทองศักดิ์สิทธิ์พุ่งลงจากฟากฟ้า ส่องใจกลางหมู่บ้าน และจากแสงนั้น ท้าวเวสสุวรรณ ปรากฏกายองอาจ สง่างาม และเปี่ยมด้วยพลังเมตตา
เหล่าภูตผีปีศาจทนแสงธรรมไม่ได้ พวกมันโผล่ออกมาอย่างบ้าคลั่ง ด้วยกระบองศักดิ์สิทธิ์ ท้าวเวสสุวรรณฟาดฟัน แสงทองสาดกระจาย มารร้ายสลายหายไป เมื่อความมืดมิดสลาย แสงแห่งศรัทธาก็กลับคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ศรัทธาคือแสงสว่าง ความดีคือเกราะคุ้มกัน
ถ้าคุณศรัทธาในเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของคุณได้ที่ช่อง เส้นทางศรัทธา